สวัสดี
ก็ถือเขาเรียกไทยตะลีกันซื้อ
อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอามาด่วนๆพี่น้องเนาะได้ยินข่าวว่า อ่าฉลองตั้งแต่มื้อคืนนี้ เนาะหลังจากรัฐบาลไทยออกไป อ่า เนาะแปด ห้าสอง
ห้าสอง ล่างห้าศูนย์บ่
อ่าล่างห้าศูนย์พี่น้อง
เสียงเพลงแตกบึ้มๆอยู่
บ่ทันได้ฟื้นอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้เลิกล่าอยู่สำหรับงานเลี้ยง ได้มาจากไหนพี่น้องเพิ่นว่าได้มาสามตัวตรงๆเนาะถูกหมดเฮียนหมดซ่านมาสั่นพี่น้อง ถือทั้งผัวทั้งเมีย อ่าถือทั้งตรงทั้งตดเพิ่นว่า
ก็อันผู้ผู้บ่นำเลยว่าซื้อสองแปดหา
อ่า
เจ้าลงนั่งเขาได้ได้สองแปดหามา
มันเป็นเมืองของมันนี่นะเมื่อ
อ่า
อีนั่งมันก็เบิ่งอีนาก็เลยเลยมา
โอ้
แปะว่าเมืองเขาน่ะ
พอดีเลยได้สองแปดหาเลี้ยงกันมันนั่งถึงๆเลยมันบ่อย่างเดียว
ในเศร้าอยู่เสียงบึบๆอยู่เขาในกล่องบ่บุ
กินบึ้งเขาเลย
เป็นได้ได้มากโค้งสุดท้ายได้บ่
มาเสียสุดท้าย
ก็ตอนเช้าเนี่ยมันนี่นะสองเช้าตอนสองโมงเลยตอนโมงสองโมงนี่แหละ
โอ้เศร้ามือเลขออกเลย
อืม
ได้สองแปดห้าบ่
โทษ แปดห้าสองเลยเหรอที่มัน
โอ้ได้แปดห้าสอง
อืมเขาสองหนึ่งเขาสองหนึ่งกับสองสองหนึ่ง
โอ้ แปดหาสองก็ใส่ว่าตัวตรงตัวนี้
โอ้ตกตรงเลยตัวนี้
เขาเลยไปซื้อสองสองห้าแปดกับเจ็ดสองหนึ่งมาคอยแล้วว่าเขาเลยผมว่ามามันแปดห้าสองมาคอยมาห้าแปดแล้ว
โอ้
ไม่ถึงตัวถอย
แต่ว่าข้าเจ้าให้มา
แปดห้าสองเลยครับสองหนึ่ง
แปดห้าสองเลย
อืมเพราะมันเป็นหกสองหนึ่งเขาออกสองหนึ่งเดียว
โอ้พี่น้องมามือสุดท้ายเพิ่นว่า สลองกันไม่ให้เพิ่นแล้วแต่อ่าหลังมือเลขออกพุ่นพี่น้องเดี๋ยวนี้
ขึ้นไปเลย
อืม อ่ะถือทั้งสามตัวตรงทั้งสามตัว
บ่แม่นเมียถือเมียถือตรงพอถือโต๊ดกันนี่
โอ้โธ่
โอ้เพิ่นถึกสามตัว
สลีได้ถ่ายทับตัว
ต่างคนต่างสื่อต่างคนต่างถือ
ลอตเตอรี่ได้เลขท้ายสามตัวอีกโอ้โอ
อืม สองสามใบนะ
้
เลขไทยก็ได้อีก
สองสามใบนะ
โอ้เป็นที่สุดครับพี่
ท่านฟื้นอยู่
ป้า เอ
ท่านเปื่อนอยู่ดิ
อ เงินนั่งมาแล้วอยู่พี่น้อง
ใส่ของนี่ซื้อสองห้าแปดเนาะ
เจ้าก็ถือกับเพิ่นติ
ถือโต๊ดบาท
โอ้เจ้าก็ถือคือกัน
เมียถือหาสองผมถือผมถือโต๊ดทันตัว
โอ้
โอ้
เมียก็ถือ
หาสองเมียหาสอง
บ่ได้เห็นหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย
ป้าเมียก็ถือผัว
เมียไปเกียร์เบียร์อยู่
โอ้โต เมียก็ถือผัวก็ถือ
ถืออยู่ไปหลายถือหน่อยนึง
ป้าบ่ถือหลายคือเขาเจ้า
บ่บ่เงินขึ้น
เขาเจ้าถือหลายแสนเลยแม่นบ่
หลายบาทอยู่
โอ้ เรียกมาโค้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่พี่น้องเขาเต็มมียาอยู่พี่น้องเพิ่มหัว
อ่า
มาอยู่คือเสียงอัน
โอ
แตกบึ้มๆแท้มันเป็นสลองอีหยังวันเกิดมันหยังบ่
้อ่า ถือเรียกแต่เมื่อวานนี่พี่น้องถือ
สลองซื้อ แปด ห้าสองมาซั่น
อ่าได้มวนกรุ๊บเลย
นี่ขายรับดีรับโดซื้อน้ำหลายใบ
คุณน่ะเสียง
โอ้
ผมก็กินหลายก็บ่มัก
สิบ่เบิดคือเพิ่นบ่มื้อนี้
อ่า
แต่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 ปูยาก็เมียนะปูยาเมียกับ
อืม
ยาเมียกันต้องเข้ากินตัว ยาเมียไม่ต้องกินเนาะ
อ่า โอ้ เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมากินซอยเลย
บ่ยา ยาก็ลองนายก็อายเขามา
อืม
แม่เขาอายเขามา
อืม
ได้เลขมามือสุดท้ายติ
เออมึงมาโทษหาเจ้าแล้วแล้วมันมา
น่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียดายหลายเนาะ
สองโมงนี่นะ
อ่าอ่า
อีนางมาอีนางมาติดต่อเฟซข่อยนะมันมากู
อ่าเป็นจังไดบาดนี้เป็นจังไดบาดนี้มาไปตองวัดมาไป
ต่องวดวันนี้สิมา
ฮะ
เรื่องข่อยแล้ว
โอ้มีแต่ของเจ้าบ่
อืม
โอ
แต่ว่าต้องรออีกแต่ดูมื้อสุดท้าย
้
ไปเดี๋ยววันที่เจ็ดนี่มั้ง
เพิ่นสิให้บ่ล่ะ
ที่เจ็ดที่แปดไปเลย
เขาจะไปอีกแล้ว
โอ้เพิ่นสิไปอยู่
จะเอามาอยู่
นะพี่
โอ้เพิ่นสิไปอยู่
คอยเลยที่ไปคอยอยู่
เจ้าจะไปเลย
โอ้เจ้าก็สิไปอีก
ไปหันตัวไป ลิ้นสันละแต่แต่แต่มันปืนล้านเนี่ยมันเนี่ย
โอ้ ผู้เพิ่นให้มานี่
อืมจะเป็นล้าน
ถือเป็นล้านเลย
สามตัว
โอ้ยสามตัวตรงปานนี้พี่น้อง
อีเมลบอกฟังผมส่งมา
โอ้
นี่แหละ
เอาบาดนี้ก็เลยถือโอกาสมานำเสนอให้ได้พี่น้องเด้อ ได้ยินข่าวว่า ล่าง เดเด เตสิให้มื้อนี่
ข้างบนข้างล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
อืมเอาไปซิมก่อนบ่
เลข
ไปเบิ่งหันละมากระซื้อเอา
มา เลขพี่ที่มาบ่
ผมก็ไปที่ทีกันนี่หันหลัง
โอ
น้ำเมินอ่ะ
้ เอาพี่น้องเพิ่นว่าบี้ที่ไปที่มาเพิ่นว่าบ่ต้องถาม
อืม
อ่าสิเอาบ่เอาว่าซั่นว่ามาด่วนเลยเห็นบ่เขาเจ้าสลองมาได้แล้ว
อืม
เว้าหลายบ่ได้
อืม
เดี๋ยวคนสิตื่น
เอาไปได้เนี่ย
เฉพาะเออ
บนหก
ชุดบนบนฟันหก
หกเดียว
บนฟันหกอ๋อ
โอ้บนติดหกบ่
ที่หกต้องการให้ร้อยกับเดือนนึงเนี่ย
เออ
นี่แหละ
หกยังล่ะ
นี่แหละบน
เจ็ดแปดหกจังสิบ่โอ้
อืม
โอ้
เจ็ด
ยาวไปยาวไป
แปด หก
ยาวไปยาวไป
สองหนึ่งหก นี่เต็มจอก่อน
โอ้
เจ็ดเจ็ดแปดนี่บ่
อืม
ชุดบน
ล่างหาล่างหา
อ๋อ
หาเข้าก็สองสอง หาสองดอกสองดอกมองคนดอกยิงว่ะ
ล่าง
อ่า
อันห้า
โอ
หาสองกับ้เก้าสองเท่านั้นบ่
ตอนนั้น
อืม
เอาล่างอย่างเดียวเพิ่นว่า
อืม ห้าสอง
หาเก้า
ฮะ
หาเก้า
เอ้หาเก้าพี่น้องเอ้ยข่อยก็จะเอาตัวเก้าพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาตัวเก้า
ลงลงเข้าไป
หาเก้าเก้าเก้าสองโอ้
อืม
อ๋อหาเก้าพี่น้อง
ที่ไปที่ไปที่ไป
อืม อ
หาแดงแต่ว่ามีพี่น้องเอ้ย
ืม อืม
แดงหมด
เอ้ยไปถือไม่ต้องถือ
อืมขายดีเลย
อ่า เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยพี่น้องเด้อสุดตอนงอดเสี้ยนขุนไก่ครับ
ห้าเก้า
แต่ว่า
ฮะ
ที่เดียวมันนั่นก็หาแปดบิอันนึงหาแปดติดเนาะเยอะแล้ว
อ่ายิสเลียวให้หนึ่งห้าแปดงวดก้อนมากันหนึ่งหกสี่
ที่เดียว
ออกสองหกสี่ไปสั่น
อืม
ออกหกสองสี่
สองสี่หก
สองสี่หก งวดมาให้กับแต้มเดียว
ติดไปหนึ่งเนาะ
อ่างวดนี้พ่อได้ไรบ่
ทำไมอ๋อท่าน
โอ้สักหน่อยจึงว่ากันตี
อืม ที่ไหนเนี่ย
เออ เอาพี่น้อง
เดี๋ยวกลับหลังเดี๋ยวกลับหลังกันก็เริ่มกองกลับหลังดิ
อืม อ่าเอาได้มาแล้วเจ้ามักตัวใดอยู่ในหัน
หืม
อ่าสามตัวสองตัววงกลมดู
อืม
อ่า มีตัวมักบ่ อืมปุ๊บให้มาเนี่ย
สีแดง
เนี่ยเป็นของเนี่ย
เจ็ดแปดหกนะ
ก็หาเก่าน่ะ
อืม
อื
หาเก่า
ห้าเก้าด้วยนี่พี่น้อง
ม อืม
คอยก็ ติดแต่ห้าสอง
ดึงดึงดึงข้าวดิ
เอาห้าเก้า
เออถึงแล้ววงกลม
อืม
วงเลยเหรอ
อืม
เอานี่
อืม
เดี๋ยวให้บายอีก
บนหกล่างหา
บนวิ่งหกล่างวิ่งห้า
อืม แล้วสิบมันมาจะหาหกเจ็ดไปจะหาสิบไปหกมาหกตัวหกสิบเนี่ย
โอ้สามตัวเจ็ดแปดหก
อืมนี่แหละนี่นี่แหละสองตัวนี่แหละ
สองตัวก็อยุหันตัดเอา
อืม นี่แหละ
อืมเอากับตัวเดียวกันนี่เนาะเจ็ดแปดแปดเจ็ดยุหันแปดหก
เจ็ดแปดหก
อืม
มันเดี๋ยวเรามันมันเบาเบาพี่
โอ้ค่ะเบิ้ลใช่ไหม
อ่า อืม อ้าวพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อชุดต่องวดเซียนขุนไก่ครับผม อ่า ปล่อยก่อนดังปล่อยก่อน
อืมค่อยค่อย
ปล่อยก่อนอันเพิ่นว่า เดี๋ยวสิหาบ่ได้
ว่าเราก็ท่านท่านท่านเดียวอยู่
อ่าสลองแม่งพอได้แล้วอยู่ถือข้างสามตัว
มาตลูกเมียเสียเมียข้าวเคียงน้ำมันเบียร์อยู่
โอ้ ถือกันข้างหลาย
บอกเมียเมียบ้านว่าไม่เมียมาอยู่เคียงน้ำอยู่
เออถือ ถือสามตัวก็ถือสองตัวก็ถือกว่าสั้นพี่น้อง โอ้อ้าวถือว่าโศกหมันแล้วดินี่อ่าเอา เอฟ ซี ถือน้ำเด้อวันนี้เด้อ อ่า
มากมากเสียว
อ่า อืม เอาล่างเก้าสอง แล้วก็
ห้าเก้า
ห้าเก้า
วิ่งหาวิ่งหา
วิ่งหา
เอาวิ่งหกโคน
อ่า อ่าแต่ว่าเล่นหาเก้าตัวนี่คาดว่าวิ่งหา
อืม
อ่า
หาเก่าตัว
โอ้ ฟันไปที่หาเก้าล่างอย่างเดียว เนาะ
หายหายเลยก็มาหาย
ที่
อืม
มาแท้มันบ่
ก็มาหาเก่าเลยเนาะ
โอ้หาเก้าเลย
เอ๊ะ
ปาโท เอาพี่น้องเนาะปล่อยด่วนก่อนอั้นเด้อพี่น้องเด้อก่อนเต็มก่อนจะหาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเอาเป็นจังไดโค้งที่ท้ายก็ติดตามให้อ่าสำหรับสลองเขาเจ้าสลองยังบ่ทันได้สร้างอยู่นี่พี่น้อง อ่าฮอดเฮาสิเป็นจังได อ่าได้เงินแสนเงินล้านคือเพิ่นบ่ เนาะ เอาโชคหมานลำด้วยสุขุทุกคนสำหรับแนวทางเซียนขุนไก่ เนาะสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม